นี่เลยเครื่องถอดยางเรเดียลระบบลมและไฟฟ้า การทำงานมี สาม หน้าที่ ถด ถอด ใส่ ขั้นตอนแรกให้เรานำกระทะล้อมาวางตรงที่ล็อกกระทะ วางให้ตรงล็อกพอดี วางเข้าที่เรียบร้อยที่สำคัญอย่าลืมล็อกขอบกระทะด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ขอบกระทะขยับเวลาเปลี่ยนยาง ก่อนทำการถอดยางให้กดหน้ายางเพื่อให้ยางหลุดออกจากขอบกระทะก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราใช้ไม้พายงัดขอบยางด้านบน ให้ด้ามจับมาที่หัวชุดถอด เมื่อพร้อมแล้วให้กดปุ่ม Remote Control หมุนจนขอบกระทะด้านบนหลุดออกจากขอบ ขั้นตอนต่อมาคือการถอดขอบกระทะด้านล่าง ให้ใช้ไม้พายงัดขอบยางด้านล่าง แล้วเอาด้ามไม้พายวางไว้ตรงชุดหมุนหัวถอด แล้วก็กดปุ่ม Remote Control ได้เลย เป็นไงล่ะครับ ง่ายนิดเดียวกับการถอด ที่สำคัญอีกอย่าง อย่าลืมทาไขปลาวาฬหรือน้ำเปล่าผสมกับแฟบ เพื่อไม่ให้ขอบยางเสียหาย เมื่อเราจะทำการใส่ยางให้ใส่ชุดหัวใส่ไปก่อน แล้วนำยางเส้นใหม่มาวางเพื่อจะทำการใส่ได้เลย เมื่อวางได้ที่แล้วให้กดปุ่ม Remote Control ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่ขอบกระทะด้านบน แล้วก็กดปุ่ม Remote Control เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใครๆก็สามารถทำได้ประหยัดแรงที่สำคัญรับงานได้เยอะ ถูกใจช่างยางพี่แกยกนิ้วให้กับตัวเครื่องถอดยางที่เข้ามาช่วย
ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก หก สอง ห้า ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ห้า หรือ แอดไลน์ B M P ขีด คิว ที